ด่วนงานเกาหลี VISA E เจ็ด ไปแบบถูกกฎหมาย รับหลายตำแหน่งเลยนะครับ ก็จะเป็นช่างพ่นสี ช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้าจำนวนมากถึง ห้าร้อย อัตรา จัดส่งโดยบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมาย ใครสนใจไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ข่าวสารนี้ผมเอามาจากเว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐที่เขาดูแลเกี่ยวกับการจัดส่งแรงงานไทยไปต่างประเทศแบบถูกกฎหมายนะครับ การจัดส่งครั้งนี้จัดส่งโดยบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตให้จัดหางานคนไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมายนะครับ ดังนั้นก็รับรองไม่มีการหลอกลวงแน่นอน เดี๋ยวเรามารับชมนะครับว่ารายละเอียดงานมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็เริ่มเหมือนทุกครั้งนะครับ ผมก็จะบอกที่มาที่ไปของประกาศรับสมัครนะครับ ว่าผมเอามาจากไหน ก็ไปที่ Google นะครับ พิมพ์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จากนั้นก็ไปที่เว็บของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ท่านจะเห็นประกาศรับสมัครงานอยู่นะครับ ก็กดประกาศรับสมัครเข้าไป จากนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าประกาศรับสมัครเพื่อไปทำงานต่างประเทศจะมีสองรูปแบบนะครับ ก็จะเป็นกรณีของรัฐเป็นผู้จัดส่งเองกับบริษัทจัดหางาน ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนเป็นผู้จัดส่ง วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเรื่องงาน Visa E เจ็ด ของเกาหลี ก็มาดูที่ประกาศของบริษัทจัดหางานเอกชนนะครับ กดคลิกเข้าไปดูครับ จากนั้นจะเห็นนะครับว่ามีประกาศรับสมัครหลายๆประเทศหลายๆตำแหน่งเลยนะครับ หากใครสนใจตำแหน่งอื่นประเทศอื่นก็เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ผมจะขอดูนะครับในกรณีประกาศงานเกาหลีของ Visa E เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ของประกาศตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปดูเลยครับ เมื่อท่านกดเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึง ท่านจะเห็นนะครับเป็นรูปหัวคุดนะครับ เป็นหนังสืออนุญาตให้รับสมัครคนหางานนะครับ นายจ้างที่เราจะไปทำงานด้วยก็เป็นนายจ้าง Daehan Ships Building นะครับ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นนายจ้างอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับ โดยเขาได้แจ้งนะครับว่าสถานที่ทำงานจะมีสองสถานที่นะครับ ก็ตามที่เขาแจ้งเลยเนาะ ประเภทอุตสาหกรรมก็คือเป็นงานอู่ต่อเรือนะครับ ในหนังสือนะครับก็จะระบุว่าบริษัทจัดหางานไหนเป็นผู้จัดส่งนะครับ ก็จะมีที่อยู่ที่เราสามารถติดต่อได้ มีเบอร์โทรนะครับ หากใครสนใจสมัครก็ลองโทรไปสอบถามตามเบอร์โทรในประกาศได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวอีเมลนะครับ ก็สามารถที่จะอีเมลเข้าไปสอบถามได้นะครับ ตามในหนังสือประกาศได้เลย ทั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับดูตรง วันที่ที่เขาสามารถรับสมัครได้นะครับซึ่งในประกาศจะบอกว่าวันที่เจ็ดสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับจนถึงวันที่ห้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นหมายความว่าถ้าเกินวันที่ห้าตุลาคมไปแล้วนะครับ ท่านมาดูคลิปนี้ก็ปิดคลิปไปได้เลยเนาะเพราะว่าไม่สามารถจะรับสมัครงานตัวนี้ได้แล้วนะครับแต่ส่วนการรับสมัครจริงนะครับ ขึ้นอยู่กับทางบริษัทนะครับว่าเขาได้รับ คนที่จะไปทำงานเต็มแล้วหรือยังนะครับถ้าเขาเต็มเขาอาจจะปิดการรับสมัครก่อนนะครับดังนั้นขอให้ทุกคนทำความเข้าใจไว้ด้วยนะครับว่าประกาศมันไม่ได้รับสมัครไปตลอดนะครับมันจะมีช่วงวันเปิดรับสมัครแล้วก็วันปิดรับสมัครแล้วก็หากเขาเต็มเขาก็ต้องปิดรับสมัครก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารับตำแหน่งอะไรบ้างนะครับก็จะมีตำแหน่งช่างพ่นสีช่างเชื่อมช่างไฟฟ้านะครับโดยที่ช่างพ่นสีรับสองร้อยอัตราช่างเชื่อมสองร้อยอัตราแล้วก็ช่างไฟฟ้านะครับหนึ่งร้อยอัตรานะครับทั้งหมดทำงานบนอู่ต่อเรือทั้งหมดเลยนะครับโดยที่มีอัตราค่าจ้างนะครับเป็น เก้าพันหกร้อยยี่สิบ วอนต่อชั่วโมงนะครับเป็นค่าแรงต่อชั่วโมงนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ บาทต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นค่าโดยประมาณนะครับอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าอัตราค่าแลกเปลี่ยนมันอาจจะขึ้นหรือลงได้นะครับรวมสามตำแหน่งก็ห้าร้อยอัตราหรือว่าห้าร้อยคนนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขการจ้างงานกันนะครับหนึ่งระยะเวลาสัญญาจ้างงาน สัญญาจ้างงานมีอายุหนึ่งปีนะครับและสามารถขยายได้ทุกปี สูงสุดได้ถึงสี่ปีนะครับสองชั่วโมงการทำงานนะครับจะทำงานแปดชั่วโมง ต่อวันแล้วก็ห้าวันต่อสัปดาห์นะครับ และสามารถทำงานล่วงเวลาได้ตามสถานการณ์และความจำเป็นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราคำนวณตาม ค่าแรงต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็คำนวณว่าทำงานห้าวันต่อสัปดาห์ สมมติว่าเดือนหนึ่งมีสี่สัปดาห์นะครับพื้นฐานของการทำงานนะครับก็จะได้เงินประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับโดยประมาณเนาะแต่ส่วนมากไปทำงานพวกนี้มันมีค่าล่วงเวลาหรือว่า โอ ที อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นรวมๆแล้วนะครับก็ จำนวนเงินมากกว่า สี่หมื่น แน่นอนนะครับที่คุณจะได้ต่อต่อเดือนนะครับ ในส่วนของเงื่อนไขต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องที่พักและอาหารนายจ้างจัดอาหารกลางวันให้หนึ่งมื้อฟรีนะครับในวันที่เราไปทำงานโดยไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้น ส่วนอาหารเช้าและอาหารเย็นลูกจ้างต้องรับผิดชอบในค่าใช้จ่ายนะครับโดยจะต้องจ่ายมื้อละ หนึ่งพัน วอนหรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทไทยนะครับนายจ้างจะจัดที่พักและลูกจ้างต้องรับผิดชอบค่าที่พักเองนะครับค่าแก๊สค่าไฟค่าน้ำประปานะครับก็รวมแล้วนะครับเราต้องจ่าย ค่าที่พักนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับประมาณ หนึ่งแสน วอนต่อเดือนนะครับหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนเงื่อนไขอื่นๆนะครับจะเป็นไปตามกฎหมายแรงงานของประเทศสาธารณรัฐเกาหลีนะครับ ทั้งนี้ประกาศออกณวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ใครที่มีฝีมือทางด้านช่างพ่นสีช่างเชื่อมช่างไฟฟ้านะครับ สนใจจะไปทำงาน Visa E เจ็ด ที่เกาหลีก็ติดต่อนะครับ รายละเอียดตามที่ผมพูดเมื่อสักครู่ได้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ